พี่น้องคะ ปกตินี่ ถ้าพี่ๆกินหมูกระทะนี่กินพวกสุกี้นี่ พี่น้องสิเอ็ดน้ำจิ้มกินเอง หรือว่าซื้อน้ำจิ้มร้านแซ่บๆเพิ่นมากินคะ ตะกี้น้องวิวกะซื้อคือกันค่ะ พี่น้องคะน้ำจิ้มนี่เพราะว่าเอ็ดบ่เป็นน้ำจิ้มหมูกระทะนี่ เอ็ดยากแฮงเด้ แต่พอมาเจอสูตรน้ำจิ้มสูตรนี้ หลังจากนี้น้องวิวกะบ่เคยซื้อน้ำจิ้มหมูกระทะกินเลยค่ะ มีแต่เอ็ดกินเองล้วนๆ มาค่ะ มื้อนี้น้องวิวสิพามาเอ็ดน้ำจิ้มหมูกระทะแซ่บๆสูตรน้องวิวเองค่ะ ขออนุญาตเอิ้นเป็นสูตรเจ้าของเองเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ก่อนอื่นก็เตรียมพริกกับกระเทียมค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมักกระเทียมหลายก็ใส่หลายๆค่ะพี่น้องค่ะ พริกนี่ก็ผู้ใดมักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็ใส่ตามใจชอบได้เลยจ้า กระเทียมก็อย่าลืมเอาไปล้างก่อนเด้อค่ะ เพราะว่ากระเทียมน่ะเพิ่นปลูกนำดินเนาะพี่น้องเนาะ เชื้อรามันหลาย ถ้าเรากินสะสมไปนานๆ มีคนออกมาเตือนว่าจะก่อให้เกิดมะเร็งอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ การระมัดระวังกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ากระเทียมก็เป็นของคู่ครัวไทยเฮาเนาะ พริกกับกระเทียมนี่ ที่น้องวิวเอามาตัดเอามาหั่นก่อนเอามาโขลก เพราะว่าน้องวิวคิดว่ามันโขลกง่ายมันละเอียดเร็วค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าผู้ใดสะดวกปั่นก็เอาเครื่องปั่นมาปั่นเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเอาเครื่องปั่นนะเพิ่นจะละเอียดกว่าเฮาตำเอา แต่นี่น้องวิวก็สะดวกตำค่ะพี่น้องค่ะ ขี้คร้านรื้อเครื่องปั่นออกมา มาจ้าถึงเวลาพี่น้องเอากระดาษเอาสมุดปากกามาจดสูตรได้เลยจ้า น้องวิวจะใช้เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะ พี่น้องคะสามทัพพีที่อยู่ในขวดยางๆนะก็คือน้ำจิ้มไก่ค่ะพี่น้องคะแม่น้องวิวเพิ่นเอาเทใส่ขวดไว้ แล้วก็ซอสพริกสีราซาราซา <laughs> สามช้อนเหมือนกันจ้า แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อย ที่น้องวิวใส่น้ำตาลหน่อยเพราะว่าในน้ำจิ้มไก่เพิ่นจะหวานอยู่แล้วเนาะค่ะ แล้วที่ขาดบ่ได้เลยก็คือผงนัว แล้วก็รสดีนี่คือปรุงรสเค็มค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าพวกซอสพริกพวกน้ำจิ้มไก่นี่เพิ่นจะมีรสหวานรสเปรี้ยวเนาะ มันยังบ่มีเค็มเราต้องใส่รสดีเพื่อให้มีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้น แล้วน้องวิวก็จะใส่น้ำส้มสายชูเด้อพี่น้องเด้อไปทัพพีนึง เพราะว่าน้องวิวบ่อยากให้กลิ่นมันฉุนแฮงน้องวิวจะเพิ่มมะนาว จะใช้ความหอมและความเปรี้ยวจากมะนาวเพิ่มค่ะพี่น้องค่ะ ก็ใส่บักนาวบีบไปเพิ่มกับประมาณหน่วยนึงค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าผู้ใดมักเปรี้ยวมักหวานกว่านี้ก็สามารถเพิ่มปริมาณของเครื่องปรุงได้เด้อพี่น้องเด้อปรุงเสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากันค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องสังเกตเบิ่งค่ะ ตอนนี้คือน้ำจิ้มเพิ่นน่ะจะข้นแฮง ถ้าผู้ใดมักข้นๆก็คือบ่ต้องเติมน้ำร้อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่น้องวิวอยากเติมน้ำร้อนเพราะว่าน้องวิวจะเก็บไว้ในตู้เย็น เผื่อว่าน้ำร้อนเพิ่นจะช่วยให้ น้ำจิ้มเฮามันบ่เสียเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารกันบูดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็บ่ฮู้เด้อ เป็นทฤษฎีอีหยังก็บ่ฮู้คือกัน ก็คือเดาๆมั่วๆคือกันค่ะพี่น้องค่ะ กรวยตักนี่ก็คือแบบว่าโฮมเมดมากจ้า เก้งน้อยเป็นคนเฮ็ดให้น้องวิวค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็คือเป็นขวดน้ำจิ้มเก่าค่ะ น้องวิวก็จะกรอกใส่ขวดน้ำจิ้มเก่าแบบนี้ค่ะ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะพี่น้องค่ะ เทื่อแรกน้องวิวว่าสิเฮ็ดให้มันเต็มขวดเลย แต่พอกรอกใส่แล้วมันบ่เต็มค่ะพี่น้องค่ะ ก็คิดว่าเฮ็ดหลายแล้วนะ แต่พอกรอกแล้วก็เหลือนิดเดียวค่ะพี่น้องค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ อันนี้ก็จะเหลือไว้ให้เก้งน้อยชิมจ้า กรอกน้ำจิ้มลงขวดแล้วเรียบร้อยก็ลืมค่ะพี่น้องค่ะ ลืมใส่งาขาว งาขาวก็เอาไปคั่วก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันจะได้หอมๆ แต่อันนี้น้องวิวบ่ได้คั่วค่ะ น้องวิวใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้ อันนี้จะให้เก้งน้อยไปชิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้า มาค่ะ นายแบบของเฮาก็พร้อมแล้ว เป็นไดคะพี่น้องค่ะ ชิมแล้วตาโลตาโตเลย แต่ว่าเก้งน้อยก็ชิมน้ำจิ้มสูตรน้องวิวมาหลายครั้งแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ น้องวิวเฮ็ดเองมาประมาณสี่ห้าเทื่อแล้ว เพิ่นว่า เพิ่นยอมรับเลยว่าอร่อยแซ่บกว่าร้านที่เฮากินมาหลายๆร้านอีกด้วยซ้ำ เพิ่นว่าน้องวิวเซียนแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดสนใจก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ รับรองว่าแซ่บแน่นอนจ้า